นี่พามาดูอีกแปลงครับผม นาตายังครับ
เสียนั่งเครียดอยู่นะ
เสริมรถเกี่ยว อันนี้ลูกพี่โอคนขับครับ เด็กออยเลอร์นั่งประกบอยู่ด้านบนนะเห็นไหมครับ ไม่ยอมหนีครับ
เด็กออยเลอร์
เทปกล้องเทปกล้อง
โตขึ้นหนูจะเป็นเด็กรถ
แอบถ่ายครับแอบถ่าย เสร็จนี่มีงานต่อครับข้างๆกันเลยครับ นาตะลอม
ชะลอม
ฉลอมครับ จะรอลากข้าวอย่างเดียวครับตอนนี้หา เจ้าของนาครับต้องการรถไทยแลนด์ลากครับ มีไทยแลนด์ดำนะครับ ติดต่อได้
ดำเดินซิ่ง
รับประกันว่าเร็วกว่าไทยแลนด์ไม่มีดำแน่นอน ไม่ต้องรอคิวครับถึงทำพวดดำพวด วิ่งมารับงานต่อได้ทันที ติดต่อได้ที่เสริมรถเกี่ยวนะครับติดต่อ พี่เสริมกับเจ๊เกสรได้เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ด้านล่างคลิปนะครับ ก็วนรอบคันนาเสร็จหมดแล้ว เสร็จไปหลายบิ้งแล้วเหลือแค่ กลางบิ้งอีก
เก็บร้อยเก็บร้อยกลับมาเก็บร้อย
เหลือนิดเดียวครับ ปูนอุ้มกันวะ
เนี่ยมดอีนี่ก็ หมดไม้อีบิงนี่ก็เต็มแล้วเนี่ยล้นแล้วเนี่ย
นี่เด็กโกยข้าวครับเห็นไหมครับ แปลงนี้นาจะยังนะครับ ก็อีกประมาณ100เดี๋ยวก็จะเสร็จงานแล้วครับ ทีมงานเสริมรถเกี่ยว ติดต่อสอบถามเกี่ยวข้าวครับ มีราคาให้พร้อมนะครับ เราทำคลิปนี้ให้ดูกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับร้อยสุดท้ายครับพร้อมมาเทข้าวแล้ว หมดแน่นะ <laughs> ไม่เหลือไหม
เหลืออะไรจริง
อ๋อวิ่งโน้นวิ่งโน้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ไม่มี กินข้าวกินปลายัง แหม ต้องกินข้าวกินปลาเลย
แต่จริงเหรอ
ก็ติดต่อกันได้เลยครับกับทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะครับ อันนี้ พี่โอครับ
แต่จริงเหรอ
เป็นผู้ขับ เอาดูรถข้างนู้นด้วย
ไม่มีไฟวะ เนี่ยแฟนปะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ กับนาตะยังนะครับ
ต้องมีน้ำกินเปล่า
ทีมงานเสริมรถเกี่ยว
น้ำเปล่า
ก็ขอ จบคลิปไว้เท่านี้สำหรับ ใครที่เข้ามาชมครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ